กฐินมหากาลทาน สืบสานพุทธประเพณี หนึ่งครั้งในหนึ่งปี บุญใหญ่นี้เป็นบุญอัศจรรย์ ทั่วไทยทั่วโลกลา รวมใจกันมาสร้างบุญญามหาทาน พุทธศาสตร์ยั่งยืนนาน ร่วมสร้างสารด้วยพุทธบุตรสามัคคี สุขใจปีติล้น
พุทธศาสนิกชนผู้มีความมั่นคงในพระรัตนตรัยต่างปรารถนาบุญใหญ่ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และสั่งสมบุญใหญ่ให้แก่ตนเอง สำหรับประธานกฐินเอกสามัคคีในปีนี้ ได้แก่นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ รุ่นที่ ยี่สิบห้า ร่วมกับศิษย์เก่าวิทยาลัยชลประทานรุ่นที่ ยี่สิบห้า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำโดยคุณวินิต คุณทิพาพันธ์ แตงน้อย โดยภายในงานครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายประเทศไทย เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ ให้แก่ผู้มีบุญในจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งได้กราบอาราธนาพระครูสมุพิสิทธิ์ สุภัททวังโส เป็นประธานสงฆ์ เมื่อเริ่มประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี คุณวินิตแตงน้อย เป็นผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา และเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาบาลี ทางด้านคุณทิพาพันธ์แตงน้อย นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาไทย จากนั้นประธานเอกกฐินสามัคคีได้น้อมถวายผ้ากฐินด้วยความปลื้มปีติใจ ลำดับถัดมาพระกิติกิติพันธุ เป็นผู้แทนคณะสงฆ์กล่าวคำพเดียงสงฆ์ ส่วนพระครูสมุพิสิทธิ์สุภัททวังโส เป็นผู้แทนคณะสงฆ์กล่าวอปโลกฐิน จากนั้นคณะประธานเอกได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ ส่วนพิธีกรรมถัดมาคณะท่านเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ กัลยาณมิตรอรรถพลรสชื่นนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทางด้านกัลยาณมิตรสมบูรณ์บุญกองและกัลยาณมิตรมณีบุญกองนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และลำดับสุดท้ายกัลยาณมิตรเกศนิสาวสตินำกล่าวคำอธิษฐานจิต วันนี้เป็นวันพิเศษที่คณะเจ้าภาพได้สร้างทานบารมีน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายประเทศไทย ซึ่งท่านได้เมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ผู้มีบุญในจังหวัดกาญจนบุรี และภายในงานดังกล่าวกัลยาณมิตรอรรถพลรสชื่นได้นำบริวารกฐินในโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยมาทอดถวายณศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงเพื่อร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ เช่นเดียวกับคณะประธานรองกฐินสามัคคีได้มาร่วมกันสั่งสมบุญบารมีน้อมถวายผ้าไตรบริวารกฐินและเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุผู้ทรงศีลาจารวัตรเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองเคียงคู่กับจังหวัดกาญจนบุรีตราบนานเท่านาน งานบุญที่จัดขึ้นในครั้งนี้คุณวินิตแตงน้อยได้เล่าถึงความปลื้มปีติใจที่ได้มาเป็นประธานกฐินสามัคคี นำพาเพื่อนพี่น้องมาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีร่วมกัน
วันนี้ก็ได้มาทอดกฐินที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงนะครับ ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ รุ่นที่ ยี่สิบห้า นะครับ กับผมและคณะรู้สึกมีความปิติ ยินดี ที่ได้มาทำบุญใหญ่ในวันนี้ ถือเป็นครั้งที่ สิบหก ของเพื่อนๆที่มาร่วมกันในวันนี้ ความปิติยินดีเนี่ยเกิดขึ้นภายในใจ เกิดขึ้นจากพลังน้ำใจ ที่มาสร้างบุญบารมีร่วมกันของพวกเราทุกคนในวันนี้นะครับ ได้มาทำบุญถวายปัจจัย ซึ่งจะเป็นการสร้างกุศล แล้วก็สืบทอดพุทธศาสนานะฮะ
วันนี้ที่ได้มาทำหน้าที่นะคะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพประธานรองทอดกฐินที่นี่นะคะ ก็มีความปลาบปลื้มยินดี เพราะว่าเป็นปัจจัยที่เราหามาได้ หามาด้วยความยากลำบาก แล้วก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจที่จะเอามาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ก็เป็นความปลาบปลื้มใจอยู่แล้วที่จะมาทอดกฐิน ชาวพุทธทั้งหลายนะคะ ที่มากันทั่วทุกสารทิศนะคะ เพื่อจะมาทอดกฐินสามัคคีที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงแห่งนี้ เห็นความปลาบปลื้มยินดีของหมู่คณะที่เป็นประธานกฐินนะคะ ปลื้มใจไปกับเขาด้วย เพราะว่าเขาก็มีความชื่นชมยินดี แล้วก็ประทับใจในภาพ ประทับใจในการต้อนรับ ประทับใจในการกล่าวถวายกฐิน เราก็ปลื้มใจกับเขาด้วยอะค่ะ